รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สังขารบ่เที่ยงแล้วนะว่าสิว่าตัวสัวมันก็ไปตัวกัวนะ ก็เรือบ่เป็นล้อเรือให้ได้คุมื้อนี้เป็นล้อลิงไป มันก็เลยเพี้ยนเสียศูนย์ไปเบิดอ่านี่คือความบ่เที่ยงเนาะ นับมือฮะ อ่ายังเที่ยวยังว่า ยามมัน นี่น้ำลายป่งใส่หมู่เด้คันบ่ปิดปากไว้ก็ได้มันเขียวอันหน้าต่างนี่ล่ะเนาะหน้าต่างบ่ครบ หน้าต่างประตู ประตูคือเขียวเนาะหน้าต่างคือตา สังกะสีคือหัว ผมนั่นน่ะสูงแล้วต่ำต่ำแล้วขาว นะก้มลงก้มลงนะ กลับไปสู่ดิน ดินน้ำลมไฟ จังว่าว่าพิจารณาว่า ผู้บวชด้นดนเนี่ยเนาะท่านว่าพระนี่มีชีวิตเนื่องด้วยผู้อื่น เห็นเครืออันนี้เห็นเครือต้นไห้ อยู่หน้ากุฏิปูเตียแต่ก่อนเคยเอาหลักไม้ไผ่ไปสักใบนะ เดี๋ยวนี้หลักไม้ไผ่หายไปเหลือแต่ เครือต้นไห้ สั่งเขาไปตัดออกเป็นทางเอารถแจเสาไปนะ ก็เลยมาเกิดเบิ่งซ้ำชีวิตพระเขาเนี่ยนะ เนี่ยชีวิตพระปูเมินเนี่ยกัน จากที่บ้านมาเป็นพระสามปีละซ้ำหักไข่มันซึมเขานะ ไม้ไผ่สิหายไปเรื่อยๆนะกันสิเป็นไม้ไผ่คือเก่าบ่ได้ปูยิ้มเนี่ยคือกันจักปีละ สี่หรือห้า เออหกเนี่ยไม่ไปไม่ไผ่ใกล้เบิดละคือไม่ดั้งเดิมนะนะ ต้นไผ่น่ะหายไปเหลือแต่หากไผ่ว่ะ มันกินเข้าไปนะแม่นบ่ มันสิแปรไปจังซี่เออตามตามที่ไปเห็นต้นไห้ว่าโอ้ ชีวิตเฮานี่เป็นพระในหลายกว่าโยม โยมยี่สิบเอ็ดปีนะ เป็นพระนี่สามสิบ เบิ่งหน้าเจ้าของก็แก้มบ้ำตาเหี่ยวไปแล้วโอ้สลดสังเวชเจ้าของลางเทื่อก็ได้ <laughs> ลูกน้องก็มากราบฮะ <laughs> นั่นล่ะลูกน้องกับผมขาวหมู่เดียวกันแห้งขาวกลัว เออลางเทื่อว่าเฮาเฒ่ากว่าเขาบางคนมันเฒ่าก็เฮา เออนี่ล่ะเนาะเอามาบอกคือกันลางเทื่ออายุหน่อยก็เฒ่ากว่าลางเทื่ออายุหลายก็เฮาเฒ่ากว่าก็มี เป็นไป นี่ล่ะชีวิตเนาะ สูงแล้วต่ำดำแล้วขาว แน่ บ่ต้องหาแนวยอมดอกว่าเฮายอมได้ก็ขาวคือเก่ายอมหลายมันสิ ทำลายหนังศีรษะเป็นมะเร็งได้ นะ บ่แม่นคุณหญิงคุณนายเฮา เอาพอไปวัดไปว่านี่ก็ได้เนาะนะ คันคุณหญิงคุณนายเนี่ยยากหลายแนวตาสิไปวัดเนี่ยใส่ขนตาซะกันเนี่ย นะขนตาจามแห้งบ่ได้มาขนตามันหลุดออก เท่าในงวดจามมันเฉียวปลอมหลุดออกก็มี โอ้หวานมีตัง <laughs> นี่ละสาเหตุลงบ่ใส่ ใจบาทนั่นมันจำนี่อีหลีเด้อนี่ใจบาทจำนะเข่าไอ้เขียวปลอมพวงออกนะเกือบลงบาท นะขออภัยกันเป็นผู้เจ้าของเขียวปลอมได้ยินกัน หลวงพ่อก็คือกันนะ เลยบ่ใส่นี่ล่ะสูงเราต่ำต่ำเราขาว เหงาเราสั้น ใจตาเฮาเหงาสั่นใส่แว่นน่ะเด้นี่ นะคันอ่านหนังสือกันบ่ใส่บ่เห็นเด้อผู้ยิ้มก็ได้เห็นบ่ หลวงพ่อกันถอดแว่นเบิ่งดูนะอ่านบ่ได้นะตาลาย ต่อไปเนี่ยก็เห็นแม่ตาออกสีขาวๆ เห็นแต่เสื้อนะ หน้าจักเป็นผู้ใดแหละจักหน่อย ปูเมินกันเริ่มเลยนะแม่นบ่ อ่าเริ่มเริ่มจำคนบ่ได้แล้วปูเมินกัน นะซ้ำย่ายเศรษฐีล่ะ นะคล้ายๆอาจารย์นะเนาะอาจารย์คักๆตอนเอามาให้เอิ้นหลวงพ่ออยู่นะ อ่าหลวงพ่อเอาอะไรมามั่นกับกล้วยว่า สิย่างออกไปหน้าคล้ายๆอาจารย์ปะเนาะ <laughs> ปู่เมินกับมันหลงเรื่อยอยู่บางกระบวน เออ หลงบ่คิดบ่บ่ว่าตะปูเมินตะหลวงพ่อก็หลงอยู่เลย ว่าสิคิดกันบ่องแนวเพิ่นหลงมันจำบ่ได้จ้อย <laughs> ซ้ำผู้เขาโฆษณาขายยาน่ะดิยากินแล้วจำดีนะหลวงพ่อซั่น เออ เอาไปว่ามาผู้มาขายยาก็จำเจ้าของบ่ได้คือกัน <laughs> จักมันแต่ไสอยู่นั่น นั่นล่ะสังคมมันก็เมื่อนี่ ตัวพออยู่หลอดคล้องชีพไป แต่ว่าธรรมะมันบ่มีการตัวกันเนาะ เฒ่าก็ว่าเฒ่าแก่ก็ว่าแก่ แต่ข้อสำคัญเฮาบ่ ไปท่วงเขาต้องตรงเท่านั้นแต่ว่าฮู้ความจริงก็พอนะ คันไปท่วงเนี่ย ว่าบ่มาฮอดวัดเนี่ย ซ้ำเฒ่าเดียวนี่ หลายเฒ่าอยู่ดอก คือจังงั้น ไอ้ปูน้อยมารับ คู่เอเท่านั้น เขาว่าแต่ยโสนะ เขาสิมาเลี้ยงมันเพี้ยนบ่ปู่ที่มาเลี้ยงหยังตอน โอ้มามาตอนเช้าตอนเนาะไปรับคู่เอกันน่ะปู่น้อยว่าซั่น ปู่น้อยย่างอ้อมศาลาบ่เห็นเลยอาจารย์คู่เอจะไสว่าซั่นโทรไปหา เอ้าเขาเจ้านั่งอยู่ศาลาน่ะมีแต่ผู้เฒ่าว่าซั่นนั่งอยู่เอ้านั่นล่ะคู่เอว่าซั่น เพิ่นว่าคู่เอเนี่ยว่าเล็กน้อยนะแต่มีแต่ผู้เฒ่ามา นี่ก็มีคือกัน เออเฒ่าหนึ่งบรรยายเข้บัด เนี่ยเขาทำใช่อายุนะ หลวงพ่อว่าหนูอายุกี่ปี ก็คิดว่าเราหลายดอกกันคิดว่า ไม่ถึงหกสิบละมั้งว่าซั่นดีใจโอ้หกสิบห้าแล้วกันว่า เนี่ยกันว่าตรงไรเขาสิเครียดเนาะ เออเฒ่าเคซื้อยายเค โฆษณาให้หลวงพ่อโฆษณาขายรีสอร์ทให้ ที่แรกก็ไอ้คนขายดินบ่ออก ขายดินบ่ออกมีผู้บอกว่าบัตรเนี่ยหลวงพ่อเสกให้กลับไปมันได้ขายอีหลีบัดมันก็เลย อันนั้น ให้สามหมื่นไปเด้โอ้ พอหาเฮ็ดขายตัวเฮาเด้บัด แต่ว่าให้วัดอันนั้นเบิดจ่อย ทาอุเทนนะ อาจารย์ปรีชาเขาสิซื้อผ้าบาทนี่เราสิขายรีสอร์ท หลวงพ่อขังมา อยากเขาให้หกสิบล้านมันอยากได้หกสิบห้านะ ไปมากขึ้นไปเรื่อยเลยบ่ได้ขายจ่อยนะ เดี๋ยวนี้ไปอยู่ต่างประเทศ ต่างประเทศหลวงพ่อเสกให้หน่อยนะมรดกบัดช่วงนั้นมรดก สวดไป คู่เมื่อละม่นนะ ประมาณเดือนหนึ่งโทรมาใกล้แล้วเร่งหน่อยนะ เร่งยังได้โน่บัดมาซั่น สามเดือนผ่านไปเออ อีก อีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์หลวงพ่อ โอ้ กันเป็นได้กัน ยันรวยอยู่เฮาว่าซั่นบอกกับลูกน้อง สิแบ่งกันละเด้คันสมมุติว่าเขาให้มาเนาะ เขาให้หลายเปอร์เซ็นต์อยู่นะคันสมมุติเขาให้หลวงพ่อสิบล้านก็สิแบ่งผู้ละ แสนผู้นั้นก็แสนผู้นี้ก็แสนแบ่งกันละทั้งนี้แบ่งกันเบิดประมาณห้าล้านกว่า เออ เอาไปมาได้เงินมาอีหลีบัดเขาได้ได้บ่แม่นเฮาได้ เออประมาณปีนึงก็ได้แล้วหลวงพ่อว่าโอ้ก็สินี่ละว่องนี่ก็สิได้แบ่งที่เพิ่ม ใจดีให้ผู้น้อยเบิดแต่ตอนนั้นเพิ่นมีหนี้สองแสนนั่นนะ รอท่านแหล้วเอาเงินเข้ามาบ่ได้ว่าซั่น เอาคืนเข้ามาบ่ได้จังได๋ล่ะผู้น้อย รอท่านแล้ว มิดเท่าเดียวนี้ล่ะเอาเงินเข้ามาบ่ได้ <laughs> ใหญ่เค รีสอร์ทแล้วอยู่ธาตุพนม อยู่ไอ้น้ำกำนะปู่เดี๋ยวสิพาปู่เหมือนไปเบิ่งอยู่นะตอนนั้นไปธุดงค์ ธุดงค์ย่างจากไอ้ เนี่ยนะบทหมู่คณะมาจากบุรีรัมย์หรือศรีเกษก็บุรีรัมย์เนาะตอนย่างกับปู่อัน บวชพระยาเสานี่แม่นเนาะ เออมาย่างเฮานะย่างจากนี้ไปพุ่นนะนั่นล่ะพระเจ้าเห็นพระธุดงค์ก็เลยขัง หลวงพ่อก็ เขาพาไปแวะ นั่นล่ะสาเหตุสิเดเราขายดินมันฟุกซื่อๆดอกว่า เฮาบอกว่าเฮาขังดอกเออ ผูกบัตรนี่ขายรีสอร์ทนั่นล่ะเขาเสียเงินมาให้แบ่งกันละทั้งนี้ แม่นแท้หมออยู่ผู้ยิ้มมาเต้นดองๆเขาสิให้เท่าใดหลวงพ่อ สี่พันล้านล้านมันเต้นดองๆมันจะได้ มิดนะนี่มันตายเลยยังกับว่าจัก นั่นเฒ่าแก่ใหญ่รีสอร์ทนะ นั่นล่ะคือบ่อยากเฒ่าวันดอกความหมายเว้าถึงเราบ่อยากเฒ่านะ อ่าเพิ่นไปแต่งตามาใหม่นะ ตาสอง ตาเฮ็ดเป็นสองชั้นนะ ทำบุญเพิ่นว่าอิหยังก็ได้ชาติหน้า แต่ไม่เงินแต่งหน้าได้ชาตินี้เพิ่นว่าอ้าวชาตินี้ก็เฒ่าตายคือเก่าแล้วว่าซั่นเนาะ <laughs> จังว่าเขาเที่ยวไปดึงนั่นแหละอยู่เกาหลี ผู้เมืองอยู่ประเทศไทยมีคือยังกับบ่ฮู้หลายคนน่ะอ่า ดังป่องมาหาเอ้าตะกี้ก็ยังดังโบ โนปานนี้นะ ไปเฮ็ดมาตัวหลวงพ่อเพิ่นน่ะเฮ็ดดังป่อง <laughs> ตาสองชั้นอ่ายายเก้ก็ไปเฮ็ดสองชั้นคือกัน ใส่แว่นดำนะ น้ำตาไหลนั่นงาม แต่ว่าน้ำตาหันไหล หลับบ่ค่อยได้เอาอยู่บ่ ตางามแต่ว่าหลับบ่ได้ อาภัสราเนี่ยก็ไปเฮ็ดอยู่เกาหลีเบิดหลายล้านอาภัสราหงสกุลนะ ก็ว่าอายุเราเจ็ดสิบกว่าปีรุ่น ปู่หมื่นบ่ นะอาภัสราหงสกุล ไปแต่งหน้ามา นี่ก็ซุ่มย่องกันนั่นล่ะว่าเหมือนสี่สิบปีนะคุณแม่เพิ่นว่า นะ แต่ว่าก็ บ่ได้โดนเหี่ยวคือเก่าคันย่ำเหี่ยวบัดแห้งเป็นตะไน อืม บ่อยากออกสื่อดอกว่าผู้ไปเฮ็ดเบิดหลายๆย่ำเหี่ยวนี่โอ้ยเบิ่งบ่ได้ นี่ล่ะงามที่แรกอะนะต่อไปมันก็แบบ คือมันปลอมแล้วแม่นบ่มันปลอมย่ำมันหลุดนะนะ นะคือ หนักกว่าผู้บ่เฮ็ดนะนะ เออเฮา อ่าเล่าเรื่องมานี่เฮาจะไปเฮ็ดนะมันมีเงินก็ได้ ยามมัน คือจังผมเนี่ยเคยไปย้อมบ่ยามเศร้าย้อมนี่แห้งหนักกว่าเก่า ตาบ่เนี่ยคันมันเบิดสภาพแล้วหนักกว่าเก่า หนังบ่เนี่ยอ่าย่านตรงเลงว่ามัน หั่งเพิง เนี่ยเอาความจริงเอาพอไปวัดไปว่าเนี่ยก็ได้นะ บ่นว่าอัน บ่ให้แต่งหน้าแต่งตัวเนี่ยผมก็บ่หวีว่าแม่นหั่งไก่ก็บ่ไหวคือกันนี่ก็ได้ หน้าก็บ่ล้างผมก็บ่หวีก็ หนักอีกแม่นบ่ <laughs> เอาพอไปวัดไปว่าบ่ได้นะ คือศาสนาพุทธเท่านี้สายกลางนะนะ เอ่อก็จะว่าสายกลางเนี่ยกลางซ้ำใดกลางคือพอดีนะพอดีเฮา นะแต่ว่าศาสนาอื่นนี่ เขาก็ว่าเขากลางคือกันเนี่ยแต่ว่า เฮาเบิ่งแล้วมันหนักนะพระพุทธเจ้าก็เลยตรัสว่าอย่าเอาทุกข์มาเพิ่มทุกข์โดยบ่จำเป็นนะ คืออย่างเช่นเนี่ย บ่โกนผมเนี่ยเอาก้านตาลเนี่ยถอนออกทีละเส้นมัน นะ ผ้าเนี่ยก็บ่ใส่ เฮ็ดให้คนหลงนะติดยึดในร่างกายเพิ่นว่าบ่ต้องใส่ ยามหนาวอดเอา นะ นั่นเป็นจังซั่น นิกายเช่น มันมีที่คำพร เป็นสองลัทธิ นิกายเช่นนี่แต่ว่าแบ่งออกเป็นสองลัทธิคืออย่างเฮานี่ธรรมยุทธมหานิกายจังซี่นะ แบบ ที่คำพรนุ่งลมห่มฟ้า บ่ใส่หยังนู่นนี่ แบบนึงใส่อยู่สีขาว เอ่อเสตุคำพรบ่ใส่สีขาวแต่ว่า เข่งเข่งหลาย บ่บ่กินเนื้อ นอนก็นอนฟาง สิบห้ามื้ออาบเทื่อนึงน้ำ ผาดชาชนะก็ใส่มือจังซี่นะ ลัทธินี่ เกิด พ่องๆสมัยพุทธเจ้าคือกันนะมหาวีระนี่เป็นศาสดา อ่าเป็นเจ้าชาย มีพระมเหสีมีพระโอรสคือกัน โดยค่ายประวัติคล้ายๆพุทธเจ้านั่นล่ะเพิ่นเบื่อหน่ายใน โลกียสุขนะออกแสวงหาแต่ว่าเพิ่นก็เพิ่นก็ว่าพบเพิ่นพบธรรมย้อน สลัดออกอยู่แบบธรรมชาตินะ บ่ต้องมีหยัง นะอยู่แบบธรรมชาติ อยู่น้ำถ้ำอยู่น้ำป่านะ อยู่ธรรมชั้นตาเนี่ย ธรรมของพุทธนี่ก็มี ธรรมของเช่นนี่ก็มี สลักหินไว้แต่งามเนี่ยมีโอกาสไปยังไปเบิ่ง ธรรมอชันตาโอโลล่า งาม แต่ว่ามหาวีระเพิ่นก็บ่ใส่หยังดอก นะเขาเจ้าก็อ่อนซ้อนนะ นับถือศรัทธาคือกัน อย่างเฮาก็ศรัทธาแบบหนึ่งอีหยังนี่
ให้มันลงอย่างนี้ครับ
ฮะ
ให้มันลง
นะนิพพินเทยะ
ให้มันลงตัวนี้
บัณฑิตโตบัณฑิตไม่ควรท้อแท้บ่ โอ้อ่าผู้อ่านะนิพพินเทยะบัณฑิตโตบัณฑิตไม่ควรท้อแท้ อ้าวอีกจักหน่อยบ่ว่าสิ
ให้มันลงตัวนี้
ลงบ่ ฮะ ผู้กำกับเอาจักหน่อยซั่น <laughs> คนย่านบ่โดนบ่เอาอีกจักหน่อย บัณฑิตไม่ควรท้อแท้เนาะ นะบ่ให้ท้อแท้ อ้าว บัณฑิตก็คือผู้หูจักควม ผู้หูจักควมผู้หูจักว่าอีหยังคืออีหยัง บ่แม่นบัณฑิตคือคู่มื้อนี่เด้บัณฑิตคู่มื้อนี่ก็สอบได้ปริญญา ตรีโทเอกเขาว่าบัณฑิตเนาะโทมหาบัณฑิต ตรีเป็นบัณฑิตเนาะแต่ว่าคันยังไง ยังคดยังโกงยังทำลายทำลายผู้อื่นเบียดเบียนผู้อื่นก็บ่ชื่อว่าบัณฑิตแต่ว่า ในสายตาธรรมเอิ้นว่าพาล วิสัยอ่า ยังก็พาล อ่าพาลอภัย บีดเป็นวิสัยโอ้ยบัณฑิตนี่ อภัย เป็นวิสัยของบัณฑิตบัณฑิตเนี่ยมีอภัยเป็นวิสัย แต่ว่าพาลเนี่ยโกรธเป็นวิสัยอภัยเป็นวิสัยของบัณฑิต จำง่ายๆ โกรธเนี่ยมักโกรธมักสูนมักทำลายทำลายเป็น นิสัยของคนพาล โกรธเป็นพาลโกรธเป็นวิสัยอภัย เป็นวิสัยของบัณฑิตบัณฑิตอภัย แม่นผู้ใดสิว่าสิดาสินี่ทำลายทำลายกับอภัย ในความหมายของบัณฑิตพระพุทธเจ้านี่คือ หูจักเจ้าของ เอาชนะเจ้าของ สอนตน นะสอนตนได้อ่านตัวออกบอกตัวได้ใส่ตัวเป็นเห็นตัวชัด นะ บ่ได้จบปริญญาจักใบก็ได้ บ่อ่านหนังสือบ่ได้เขียนบ่ออกก็ได้แต่ว่าอ่านเจ้าของออก บอกเจ้าของได้นะ ตรงกันข้ามกับผู้ไอ้ จบได้ปริญญานั่นนี่เขาเรียกว่าเรียนรู้แต่หนังสือซื่อๆขาดตัวตายก็มีนี่จบนะก็ได้โกงเรียนมาสูงโกงผู้อื่นได้แยบย่น เอาฉลาด ความฉลาดเป็นเชโกฉลาดเชโกฉลาดไม่หลายแบบเลย ฉลาดโกงผู้อื่นเบียดเบียนผู้อื่นเนี่ยเขาเอิ้นว่าเชโก ฉลาดแจมโกงมา ยิ่งฉลาดยิ่งเกโกงแนบเนียนนะ นั่นแหละคือพาลในสายตาของบัณฑิตพาลชนแปลว่า อ่อนสติปัญญาอ่อน อยู่สวนโมกหลวงปู่เพิ่นนั่นเลี้ยงหมาไว้สองโตชื่อว่าสมภาร ผู้ใดสิไปขอเครื่องรางของขลัง สอน มนต์สะดวกคอต่อชะตาเพิ่นว่า อาตมาทำไม่เป็นให้สมภารทำให้สี่เสหมา สมภาร หมา นั่นแหละคือ เพิ่นต้องการสอนคนนะนะ เป็นนั้นว่า สมอ่าบัณฑิตเนี่ย ในเนี่ยละมงคลสามสิบแปดพุทธเจ้าก็ตรัสไว้ชัดเนาะอเสวนาจะพาลนังบัณฑิตานันจะเสวนา ปูชาจะปูชนียนังเอตัมมังคลมุตตมัง สามข้อนี่ซะกันเป็นบันไดขั้นแรกไปสู่นิพพาน การไม่คบคนพาล คนพาลคือว่าบ่ดีคิดบ่ดีทำบ่ดี สติปัญญา อ่อนนะ หมออ่อนบ่แม่นมือไม้อ่อน บ่ให้คบคนพาลให้คบบัณฑิต บัณฑิตเว้าดีคิดดีทำดี บูชาบุคคลที่ควรบูชา คือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่บูชาบุคคลที่ควรบูชา บาดนี้มี ขอถามแทรกเข้ามาว่าคันบ่มีอัน บัณฑิตให้คบบัดเฮ็ดจังใดเออบ่มีบัณฑิตให้คบคบจังคบไผ ก็คบ การกระทำคำเว้า ใจที่คิดดีๆคือของเฮาเองน่ะนะ อ่าคบจังไดคือ อยู่กับความเว้าที่ดีการกระทำที่ดีการคิดที่ดี นั่นน่ะคบบัณฑิตคือโตเฮาเอง นั่นเทียไปหาบัณฑิตนั่นเทียไปหาเขาถึกต้มจ้อยมันบอกว่าแม่น ที่เชื่อใจได้รู้หน้าไม่รู้ใจคนคู่มือนี่ก็ได้ สวมหน้ากากเข้าหากันถึกต้มจ้อยโอ้ยบ่อยากคบผู้ใดบัดนะคบตัวเองก็ได้บัณฑิตอยู่ในโตเฮาน่ะ พาลก็อยู่ในโตเฮาบัดภาษาธรรม ยามมันคิดบ่ดีเว้าบ่ดีทำบ่ดีเป็นพาลหมด อย่าไปคบมันนะ คบการเว้าการทำการคิดที่ดีไปสู่สถานที่ที่ดีอย่างนี้นะนี่เป็นบัณฑิต เอามานี่เป็นบัณฑิตแล้วเด้นี่ มา มาสถานที่ที่ดี สวดมนต์กับการเปล่งวาจาดีการทำ ก็ดี มีมือมีเท้าก็บ่ได้ปีตีตบไปนี่เป็นบัณฑิตล่ะใจเขาก็คิดดีๆนั่นแหละนี่ภาษาธรรมย่อเข้ามาได้เนี่ยการเฮาไปหาข้างนอกน่ะมันมันหายากบัณฑิตก็ได้ผู้เมือง พานเนี่ย อ่านั่นเทียกับ พ่ออยู่ในตัวเฮาประจำบูชาบุคคลบูชา ที่ไปบูชาบุคคลบูควรบูชาหาข้างนอกยากกับบูชาใจที่มัน เอาชนะความโลภโกรธหลงได้นะ นั่นนะ คือบุคคลที่ควรบูชา กันย่ำใจเขาว่ามีความโลภก็สำว่าเป็น พุทธะนะ เปล่งประกายก็ได้นะ นะเส้นเขาว่ามีอยู่ทุกย่อมหยานะพุทธะ เพียงแต่แหวกม่านออก อยู่หลังม่านพุทธเจ้าอยู่หลังม่านศอกหนึ่งแบกออกมาคือปัด ความคิดการกระทำคำบดีออกมาพ่อพระพุทธเจ้า นั่นบูชาบุคคลที่ควรบูชา เอตัมมังคลมุตตมังเป็นมงคลอันสูงสุดนะ สามข้อนี่พอเพียงบ่ นั่นนะมื้อหน้าคันจำได้ก็ค่อยไต่ขึ้นไป เสวนาที่ เฮาได้ยินพระสวดนี่คันเป็นเขียนรูปเฮ็ดซ้ำบันไดจากต่ำไปสูงเรื่อยๆนะ ไปสูงฮอดพุ่นละจิตเกษมเข้าสู่นิพพานพอดี เป็นขั้นเป็นตอนไป อ่ามื้อนี้ก็พอสำนีเนาะ ขออานุภาพแห่งคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์คุ้มครองธาตุขันธ์ของท่านทั้งหลาย ให้อยู่ดีมีสุขทำดีมีสุขมั่งมีสีสุขอยู่เย็นเป็นสุขพ้นจากทุกข์ทั้งปวงด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ